ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวกล่องนะครับอินเทอร์เฟซแบบบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องอินเทอร์เฟซบ้านๆนะครับ กล่องของเรานะครับก็จะมีสายเสียบนะครับอยู่1เส้นก็คือเป็นสาย USB นะครับเราจะไปเสียบตรงที่คอมพิวเตอร์นะครับหรือกล่อง Android Box นะครับหรือถ้าเป็นสมาร์ทโฟนก็ต้องผ่านสาย OTG นะครับ แค่นี้นะครับสาย USB นะครับ1เส้นนะครับเส้นสีขาวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอยู่2รูนะครับรูสีเขียวกับรูสีชมพู หรือบางท่านก็อาจจะมองเห็นเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เสียบตามสีเลยนะครับสายนะครับ เขียวใส่เขียวแดงใส่แดงนะครับแล้วก็อีกฝั่งเข้าวิทยุนะครับก็จะมีแจ็คไมค์แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแจ็คลำโพงนะครับ เพื่อเข้าสู่เครื่องนะครับ เราทดลองกันเลยนะครับ เสียบสีเขียวไปเลยนะครับแล้วก็เสียบสีแดงนะครับ เมื่อเราเสียบได้แล้วนะครับแล้วก็มาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับรู USB นะครับ สังเกตนะครับพอเสียบปุ๊บนะครับไฟโชว์สถานะสีขาวจะติด1ดวงนะครับหลอดมันจะมีอยู่2ดวงนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็เราเร่งวิทยุนะครับเร่งนะครับเร่งสุดเลย นะครับเร่งสุดเลยนะครับแล้วก็เอาวิทยุอีกตัวนะครับมากดดูนะครับ กดปุ๊บนะครับนะไฟเขียวจะต้องติดอย่างนี้นะครับพอกดนะครับวางมือจะต้องดับนะครับกดจะต้องติดนะครับ วางมือจะต้องดับนะครับอย่างนี้นะครับนั่นคือรับสัญญาณจากวิทยุเข้ามาแล้วนะครับวอลลุ่มเราเร่งไว้สุดก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้คือถูกต้องนะครับแล้วก็เราก็มาเซตที่ คอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ เข้าไปเซตคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ